ตั้งแต่ ตะกี้ไง <laughs> เสียสี่ห้าง หรือสาวสี่ห้าง ผู้อื่นนั้นน่าได้เป็นพุ่มเป็นพวง บักหนุกน้องปายได้เทื่อละพวง กูได้เงิน 10 บาท 10 เหรียญ ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ถิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่เฮา ครับ ขอโทษครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอ้ คือหมานนะมาเมื่อนี้วะ แปงน้ำตาพัง ลงแปงแปงง่าย นวลผู้สาวเปลี่ยนใจให้ เดี๋ยว พอก่อน พอก่อน พอ พอ แปง แปงดูสิ อันที่ทำมาไม่แบ่งกันมั้งอ่ะ ป๊าด มึงเงินทอนค่ารถเมล์ดอกอันนี้นะ ครับผม ขอบคุณนะครับผม ครับ ขอบคุณเด้อครับเด้อ นั่นเด้ สันทิตอยู่หันเด้ เอาเบิดละกู ครับ มักละ อุ้ย
ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวน
มึงหิวเกิน มึงละ <laughs> แม่งเอ้ย ไอ้เต้าบ้า ไอ้พวกคนบ้า ถ้ามึงลอง search เน็ตตอน 6 ปีที่แล้ว กูแม่งโคตรดังเลยนะเว้ย แม่ง เอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่แปงแม่งเงินกูไปดิแม่ง สุดใจ 40 บาท หาเอ้ยกู แปงเอ้ย แปง จะมึงเฮ็ดกูคักนะแปง อะ 1,400 ที่เห็นได้เยอะๆ นี่เชื่อไหม เพิ่งได้ 40 กว่าบาทอะ มาขอทอนได้ไงเนี่ย ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ บาทเดียวเนาะครับเนาะ โอ้ยเนาะ แต่สะอ่อนเด้เนาะ เขาปกติว่าเป็นแฟนคลับน้องกูตีสูเบิดแล้วตอนนี้นะ เด็กพวกนั้นมันต้องเจอพวกคุณแบบนี้ทุกวันใช่ไหม ไม่ว่าคอนเสิร์ตไหนก็เจอแบบนี้ใช่ไหม มึงโคตรแข็งแกร่ง ผมเห็นว่าเด็กมันอ่อนแอเวลามันเจอปัญหาอะไรแล้วก็แบบดูแลน้องใช่ไหม เห็นมันอ่อนแอแต่ที่จริงแม่งโคตรขนแข็งแกร่งเลย เอาละเนาะ มาหาเงินได้นี่ ทอน19 บาท นี่กูนักร้องแล้วกูมาขายก๋วยเตี๋ยววะดิวะ ไม่ได้ร้องเลยกูไม่ได้ ครับ ครับผม โอ้ตายตาย โอ้ย ให้เจ้าคำเจ้าคูณเด้ออีหล่าเด้อ โคตรปวดประสาทเลยกู ครับ ซื้อเบียร์หรอครับบ่ต้องห่วงครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ผมบ่เคยเอาไปใส่ให้มันเกิดประโยชน์จักบาทดอกครับ ครับผมจ๋ามีทอน500อีกกู โอ้ยเอ้ยเอ้ยสี่ครับ500อีก500สิไว้ให้ไผ